สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมาอธิบายนักเรียนในบทที่ 9 แบบฝึกหัดที่ 9.9 ค่ะ เรื่องการสร้างแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามารู้กันนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ ให้นักเรียนเตรียมเปิดหนังสือแบบฝึกหัดเล่มขาวนะคะ หน้า 36 ได้เลยค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆดูข้อ 9.9 นะคะลูก เรื่องการสร้างแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องนี้นะคะ ข้อ 1 นะคะ เด็กๆดูเขาบอกว่าสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามตัวอย่าง เห็นไหมคะ ตัวอย่างเขาให้รูปรถมา แต่เป็นรูปรถสีฟ้า แล้วก็สีแดง ฟ้าแดง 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 ให้เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะที่คุณครูวงไว้ อันนี้คุณครูจัดชุดนะคะ จัดชุดนะคะ 1 ชุดจะมีรถสีฟ้าและสีแดง ฟ้าแดง ต่อไปชุดต่อไปก็จะต้องเป็นฟ้าแล้วก็แดงแบบนี้นะคะ นี่อันนี้คือชุดโหมีทั้งหมดกี่ชุดเนี่ยลูก 4 ชุดเลยเห็นไหมคะ ต่อไปด้านนี้ของนักเรียนจะเป็นรูปอะไรคะ รูปรถเปล่าๆยังไม่มีสี เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เขาเน้นที่สีค่ะ เราจะต้องระบายสีตามตัวอย่างด้านบนได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถทำเองได้เลยนะคะ ดูตัวอย่างด้านบนแล้วก็ระบายสีมา ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นรูปวงรี แล้วมีสีเขียว สีชมพู เขียวชมพู เขียวชมพู เขียวชมพูนะคะ เด็กๆก็ระบายสีมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เพื่อนทำนะคะ นี่เพื่อนทำยืมหนังสือคุณครูไปแล้วไปลองทำโอเคค่ะนะคะ อันนี้ผ่านไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่มาดูข้อ 2 ค่ะ นี่นะคะ หลายคนจะไม่เข้าใจเขาบอกว่าสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามจินตนาการเอาละค่ะ เด็กๆอยากใส่สีอะไรเลือกมาเลยก่อนเลยค่ะ 2 สี ในที่นี้เพื่อนเขาเลือก 2 สีนี้ สีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินฟ้าๆนี่แหละ นะคะ เพื่อนเขาเลือก2สีนี้นะคะ เด็กๆดู แล้วรูปออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนวาดออกมาเป็นแดง แล้วก็ครูอาจบอกเป็นน้ำเงินใช่ไหมแดงน้ำเงิน แดงน้ำเงิน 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 เห็นไหมคะ แต่เพื่อนดันมาทำข้างล่าง มาดูงานของเพื่อนนะคะ เพื่อนเขาทำข้างล่างเป็นรูปหัวใจค่ะลูก แล้วสีก็ไม่ได้ตรงด้วย ทำยังไงล่ะมันผิดครูอาจก็เลยแก้งานเพื่อนให้เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ครูอัดก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเพราะสีมันลบยากใช่ไหมครูอัดก็เลยเพิ่มช่องให้เพื่อน นะคะ เพื่อนก็จะต้องวาดเพิ่มซ้ำเข้ามาอีก1ช่องด้านล่างเป็นแบบนี้นะคะ ใครทำผิดแก้ปัญหาแบบนี้นะคะ ใครทำผิดแก้ปัญหาแบบนี้ได้เลยเห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบรูปซ้ำที่เหมือนกันเห็นไหมคะ อันนี้1ชุด อันนี้อีก1ชุดนะคะ ด้านล่างด้านบนก็จะเหมือนกันนะคะ ตามจินตนาการเลยนะคะ ใครอยากจะวาดรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ แต่จะต้องเน้นที่สีนะคะ ให้ซ้ำกันที่สีนะคะลูก ต่อไปค่ะ เห็นไหมเพื่อนวาดด้านล่างเป็นหัวใจ ครูอัดก็เลยต้องแก้งานเพื่อนใหม่ เพราะว่าเพื่อนไปเอาหัวใจกับดวงดาวมานะ คนละเรื่องกันเลยนะแก้งานเลยค่ะ ให้มันเป็นอีกหนึ่งชุดไปเลยนะ ก็จะเป็นสีฟ้าแดง ฟ้าแดง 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 เราเพิ่มอีกนะคะ ตามจินตนาการก็ต้องทำให้ตามตัวอย่างวาดเลยเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งช่องนะคะ เห็นไหมคะ ตามตัวอย่างแค่นี้เองค่ะ นะแต่เด็กๆคนไหนถ้าทำครั้งแรกแล้วไม่ผิดไม่ต้องแก้งานแบบนี้นะคะ ก็วาดด้านบนกับด้านล่างบนล่างอย่างนี้ได้เลยนะคะ จะได้เสร็จเร็วขึ้น ต่อไปค่ะ ทีนี้มาดูข้อ3นะคะ สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างตามตัวอย่างเลยค่ะ เด็กๆจ๋าตัวอย่างเขาให้เป็นรูปอะไรคะ ขวดน้ำและแก้วน้ำ ขวดน้ำและแก้วน้ำ ขวดน้ำแก้วน้ำ ขวดน้ำแก้วน้ำ เด็กๆสังเกตดูขนาดเป็นไง ขวดก็เป็นไงกันคะ เท่ากัน แก้วน้ำก็เท่ากัน เอาละค่ะ อันนี้เน้นรูปร่างนะคะลูก เพราะฉะนั้นรูปร่างที่เราจะวาดต่อไปนี้ต้องลอกของเขามา ต้องให้มันคล้ายมากที่สุดเลยนะคะ วาดตามตัวอย่างได้เลย ขอให้เป็นฝีมือตัวเองนะคะลูก ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่วาดมา วาดไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ ขอให้เป็นฝีมือตัวเองนะคะ ต่อไปค่ะด้านล่าง สี่เหลี่ยมวงรี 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 ต่อไปก็ต้องวาดเองนี่นักเรียนดูเพื่อนคนนี้วาดเห็นไหมไม่สวยก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอให้วาดด้วยตัวเอง อันนี้ไม่ต้องใส่สีนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นที่สีค่ะ เขาเน้นที่ขนาดนะคะ เน้นที่รูปร่าง เห็นไหมคะ เน้นที่รูปร่างนะคะ อ้าวละค่ะ ต่อไปค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างตามจินตนาการเลยค่ะ อันนี้เด็กๆวาดได้เลยนะคะ อันนี้วาดตัวตั้งต้นก่อน ตัวตั้งต้นนักเด็กอยากวาดรูปอะไร เด็กๆอยากวาดรูปอะไรคะสมมุติว่าอยากวาดรูปสามเหลี่ยม กับสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปก็ต้องเป็นอะไรคะ สามเหลี่ยมค่ะ เด็กๆวาดพยายามให้มันเท่ากันนะคะ ต่อไปก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วต่อไปก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมค่ะ แล้วตัวต่อไปก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ ข้างล่างข้างบนก็ต้องเหมือนกันค่ะ ข้างบนเป็นสามเหลี่ยม ข้างล่างก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ให้มีขนาดเท่าเท่ากันนะคะ วาดมานะ หรือนักเรียนจะวาดรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ ใครชอบวาดรูปแบบอื่นวาดมาได้เลยนะ ข้อนี้ทำแค่นี้นะคะ ถ้าทำผิดนะคุณครูจะแก้ให้เป็นแบบนี้นะ จะได้เขียนเยอะอันนี้ให้เขียนแค่2ช่องแบบนี้ง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะหน้านี้อันนี้เริ่มเข้าใจเริ่มเข้าใจเห็นไหมเพื่อนทำไม่ผิดเลยอันนี้นะคะ ดูนะคะ ข้อ5เขาบอกว่าสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดตามตัวอย่างเอาละค่ะ ขนาดจะต้องเป็นไงกันคะ เท่ากันเห็นไหมเนี่ย ข้างบนข้างล่าง ข้างบนข้างล่างจะต้องมีขนาดใกล้เคียงกันหรือเท่ากันเลยนะคะ ดูวงกลมใหญ่วงกลมเล็ก ใหญ่เล็กใหญ่เล็ก อันนี้เขาก็ทำใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กเห็นไหมคะ ขนาดนะ อันนี้ขนาดนะคะ ต่อไปค่ะ สามเหลี่ยมเล็ก สามเหลี่ยมใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็ก ใหญ่ เด็กๆก็ดูเห็นไหมเพื่อนก็วาดตามมาเลย เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่ และก็เล็กและก็ใหญ่เห็นไหมคะ แบบนี้อันนี้ไม่ผิดอันนี้เพื่อนไม่ผิดคุณครูก็เลยไม่แก้ให้ ต่อไปค่ะ มาดูอันนี้เห็นไหมเขาบอกว่าสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดตามจินตนาการอันนี้แสดงว่าเพื่อนเริ่มเข้าใจเห็นไหม หัวใจ หัวใจแล้วก็วงกลมเล็ก หัวใจใหญ่วงกลมเล็ก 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 ใจใหญ่ใจเล็ก ใจใหญ่ ต่อไปก็ต้องเป็นวงกลมเล็กค่ะ วงกลมเล็กหายไปเอาเติมนะ ต่อไปค่ะ นี่เพื่อนก็ทำมา ใจใหญ่ วงกลมเล็ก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  ใจใหญ่ และก็วงกลมเล็ก อันนี้ถูกต้องนะคะ ไม่ผิดนะ ไม่ต้องระบายสี เพราะว่าเขาให้ดูที่ขนาด แค่นี้เอง ยากไหมคะลูก ไม่ยากเลย ต่อไปค่ะนะคะ อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้คุณครูเหมือนจะทบทวนให้กลุ่ม A ด้วย และกลุ่ม B แล้วก็กลุ่ม C ไปด้วยในตัวไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ บทที่ 9.10 ค่ะลูก การนำไปใช้ เอาละค่ะ เด็กๆจะเห็นวิธีการที่เขาเรียงสลับสลับกันแบบนี้ บางคนเนี่ยซื้ออะไรคะ ซื้อ สายคล้องแมสที่มันเป็นลูกปัดร้อยก็มีเหมือนกันแต่อันนี้เขาให้เราทำอะไรเนี่ยลูก กำไลของฉัน เขาให้เตรียมเอ็นยืดลวดกำมะหยี่เชือกฟาง ลูกปัดที่มีขนาดสีรูปร่างแตกต่างกันแล้วก็วัสดุเหลือใช้อื่นๆวันนี้นะคะคุณครูจะไม่ขอสั่งนะคะให้นักเรียนทำเพราะว่ามันจะสิ้นเปลืองนะคะเด็กๆก็จะต้องไปลงทุนซื้ออีกแต่ถ้าใครอยากทำก็ทำสายคล้องแมสของตัวเองได้นะ คุณครูก็จะสมมุติให้เรา มี กำไลข้อมือเนี่ยนะคะใส่ข้อมือแบบนี้ วาดวงกลมเลยค่ะ นักเรียนวาดเป็นวงกลมนะคะ แล้วให้นักเรียนวาดรูปลงไปตรงนี้ค่ะ วาดรูปลงไปตรงนี้เอาละค่ะร้อยลูกปัดให้เป็นวงในเป็นกำไลของเรานะคะ ครูอาจก็จะทำเป็นดาวค่ะ นี่ตามจินตนาการเลยนะ วงกลม ดาว วงกลม แล้วก็ดาว วงกลมครูอาจจะต้องไล่ให้ครบนะคะไล่ให้ครบเต็มวง จบตรงไหนไม่รู้นะคะเอาละค่ะไล่ไป เห็นไหมคะ นี่ เอาขออีกอันนึงจะได้ครบชุดนะคะ เห็นไหมคะ เอาละค่ะเห็นไหมกำไลของครูอาจนะคะเป็นรูปดาวแล้วก็รูปวงกลมดาววงกลมดาววงกลมโอ้ตอนแรกเรียงดาวนี่แบบห่างกันเลยพอจะหมดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาต่อ มาเติมนี่มามีการเบียดกันด้วย ถ้าเป็นเอ็นยืดจริงๆมันจะขยับได้แต่อันนี้ครูอาจวาดเอาเนี่ยมันก็เลยเป็นกำไลที่ขยับไม่ได้นะคะ นะคะนักเรียนสามารถระบายสีได้ค่ะ วันนี้ครูอาจเอาสีมาแค่2อันครูอาจก็จะระบายแค่นี้ นะคะ อันไหนที่เป็นดาวครูอาจจะระบายสีแดง นะคะ ต่อไปค่ะวงกลมครูอาจจะใช้สีฟ้าค่ะ ตรงนี้มีอันหนึ่งนะ เห็นไหม อันนี้เป็นกำไลข้อมือนะคะ เห็นไหมคะแค่นี้เอง เด็กๆบอกคุณครูสิคะว่า ชุดที่ซ้ำในแบบรูปนี้คืออะไร ชุดที่ซ้ำในแบบรูปกำไลข้อมือนี้คืออะไรคะดาวกับอะไรคะลูก ดาวเขียนเลยค่ะดาวกับวงกลม นะคะ แล้วก็ระบายสีให้เขาด้วยค่ะ นะ ดาวแล้วก็ วงกลม แค่นี้เองเห็นไหมคะใครจะวาดกำไลข้อมือแบบอื่นก็ได้นะคะไม่ต้องเอาเอ็นมาร้อยนะลูกนะจะสิ้นเปลืองผู้ปกครองด้วยนะคะ ให้วาดเอานะคะก็หน้านี้ให้คุณอาจให้วาดเอานี่แหละค่ะเวลาท่านนักเรียนอยากทำสายคล้องแมสตอนนี้เราใช้สายคล้องแมสอยู่ใช่ไหม ถ้าว่างค่อยทำแต่ถ้าไม่ว่างไม่ต้องทำนะคะให้วาดเนี่ยอันนี้ก็จะใช้เรื่องนี้เลยเอาไปใช้เนี่ยการใช้แบบรูปซ้ำเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแค่นี้เองค่ะไม่มีอะไรนะคะเห็นไหมคะดาวแล้วก็อะไรคะวงกลมแค่นั้นเอง นะระบายสีมาให้สวยงามนะคะหน้านี้ต่อไปค่ะหน้าสุดท้ายเอาละค่ะไปดูแบบฝึกท้าทายกันดีกว่า แบบฝึกท้าทายเขาบอกว่ายังไง แบบฝึกท้าทายเขาให้เราทำอะไรคะ เขาบอกว่าให้เราออกแบบขอบป้ายนิเทศโดยใช้แบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันนะโดยใช้แบบรูปที่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของรูปร่างขนาดหรือสี นะเน้นที่รูปร่างขนาดหรือสีเพราะฉะนั้นอันนี้ที่สำคัญคือต้องระบายสีแล้วแหละ เอาละค่ะขอบป้ายนิเทศเด็กๆเคยสังเกตขอบบอร์ดของครูไหมที่ครูอาจวาดเป็นตัดเป็นรูปอะไร รูปเป็ดรูปอะไรแบบนี้ถ้าเอาง่ายๆของหนูหนูวาดเลยค่ะ ในที่นี้ครูอาจจะเอาง่ายๆนะตกตัวอย่างนะครูอาจจะทำเป็น สามเหลี่ยมแบบนี้สลับฟันปลาอย่างนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอย่างนี้ง่ายไหม ง่ายนะคะ เห็นไหมเหมือนธงเลยธงแขวนสลับไปสลับมา เห็นไหม นะคะธงแขวนสลับไปสลับมาแบบนี้ นี่ก็เริ่มใหม่ วาดใหม่ต่อไป วาดใหม่ต่อไปข้างๆ แบบนี้จนเสร็จเห็นไหมคะ วาดไล่ต่อไปแบบนี้จนเสร็จนะคะวาดไล่ต่อไปจนเสร็จเลยนะคะ เริ่มใหม่ เริ่มมุมนี้ลงมาปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม นี่ขวัญไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดด้วยนะ ลากตามจินตนาการเลยนะ เด็กๆไม่จำเป็นต้องเอาสามเหลี่ยมเหมือนคุณครูนะใครอยากวาดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ เห็นไหมขวดก็จบแล้วแค่นี้เองทีนี้จะให้มันสวยงามเด็กๆก็ระบายสีค่ะลูกนะคะถ้าระบายสีตรงนี้สีฟ้า ลายสีไปเลยนะ ตรงนี้สีฟ้าระบายสีถ้าระบายขึ้นลงขึ้นลงก็ต้องขึ้นลงทั้งภาพนะคะลูกนะ ต่อไปขวดระบายสีแดงสลับกัน เห็นไหม ทำไมขวดเอามาสองสีวันนี้ขวดหยิบมาแค่สองสีนะคะ นะ เด็กๆก็ ระบายสลับกันไปแบบนี้นะคะ ก็สีแดง หรือใครจะทำเทคนิคเหมือนที่ครูอาจบอกคือ ระบายให้เสร็จเป็นสีสีไปจะได้ไม่ต้องหยิบสีขึ้นสีลงหยิบสีขึ้นสีลงแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ขอบป้ายนิเทศเห็นไหมลูก นะขอบป้ายนิเทศเสร็จละอันนี้ครูอาจจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ อย่างเงี้ยค่ะระบายสลับกันไปสลับกันไปอย่างเงี้ย นะคะหรือใครจะระบายฟ้าฟ้าฟ้าแล้วก็ฟ้าฟ้าฟ้าเว้นไว้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะติ๊กสีไว้เลยอันนี้เป็นสีฟ้าใช่ไหมฟ้าก็ฟ้านี่ก็ฟ้านี่ก็ฟ้านี่ก็ฟ้าแล้วก็ฟ้าไล่ไป ตรงนี้สีแดงก็แดงไล่ไปแบบนี้เทคนิคอยู่ที่เทคนิคลูกถ้าให้งานเสร็จเร็วนะ แบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้มาสรุปด้านล่างค่ะสรุปด้านล่างว่า ชุดที่ซ้ำในแบบรูปนี้คืออะไร ชุดที่ซ้ำในแบบรูปนี้คืออะไรคะก็คืออะไรคะลูก สามเหลี่ยมสี ฟ้าและสามเหลี่ยมสีแดงค่ะเด็กๆทำตรงนี้ได้เลยเห็นไหมทำตัวอย่าง สามเหลี่ยมสีฟ้าแล้วก็สามเหลี่ยมสีแดงเห็นไหมสลับกัน แบบนี้ระบายสีให้เขาดูสิ สีฟ้า นะคะ สลับกับสีแดง แล้วก็สีฟ้าข้างบนเห็นไหม แล้วก็สีแดงค่ะ แค่นี้เองค่ะ เห็นไหม แบบรูปซ้ำของนักเรียนก็จะเหมือนกับข้างบนเห็นไหมคะ ด้านล่างข้างบนนะคะ แบบนี้ใครจะเอารูปอื่นก็ได้นะคะใครจะวาดเป็นดอกไม้ ดอกไม้หัวใจดอกไม้หัวใจหรือผีเสื้อแจกันผีเสื้อแจกันอะไรก็ว่ามานะคะวาดสลับสลับกันหรือใครจะออกแบบเป็นรูปอย่างอื่น นะแต่ต้องมีระบายสีด้วยนะคะขนาดก็ต้องให้มันใกล้เคียงกันนะเห็นไหมเนี่ยขนาดมันจะเท่าๆกันโอเคนะคะ สำหรับเรื่องแบบรูปซ้ำนะคะเราสามารถ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะลูกวันนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ